พวกเขาเว้าพื้น
ลูกที่ขายแชมป์โลกตัดโดนทอกคือ
อีหยังก็สวัสดีพ่อใหญ่ เก็บอีหยังก็
โดนทอกแตกเฟื่อพวกฮะ
เป็นหยัง
เจ้ช่วยโดนทอแชมป์โลกอีก
เขา
โดนเยี่ยมกู
เขาเข้าไผ
ของที่เสริมก็วะ
เอ้าเพิ่นมีเหล้าอยู่บ่
หวาน
แบกเฟือง
แบกเฟื่องฮะ
โอ้แบกเฟือง
อืม
อืมอาหารแบบข้างละ
ป้อนแฝง
เออ
ทีมงานเพิ่น
อืม
แบกอยู่ หมู่บ้านเมื่อมือมือนี้อีกเมื่อมือละ
กล้องจ้ะเออ
เนี่ยฝรั่งมากินเลยก็เยอะเลย
บ่ เออบ่ก้องจ้าดอกเพิ่นเคยเฮ็ดอยู่
แบกขาดุ้งเลย
แบกสักขวแบกดะหรอ
อ่าแบกกันเนาะ
บ่ทันแล้วยังอยู่นานี่น้องบุ
นาน้องบุยังนานั้นเอาไปแล้วตอนค่ำเมื่อวานตอนมื้อ
เอาไปให้งัวให้ควายเพิ่น
โอ้ยงัวควายเพิ่นสุดไป ลุยอยู่แถวทง
อืม
โดดลงตัวนั้นเข้าหน้า
เออเท่ามาเข้าเกี่ยวเวียนอ่ะ
มันข้าวตะเกียวจีเนาะ
ไปต่อ ไปก่อนลูก มาหาทายเล่นแถวนี้หลายโอ้ย
เอาไว้มืดเลยละ
พูดไทยยายยิบยางมาแล้ว
ใช่
โอ้
ใจเนี่ย อุ้ยหาก็
เออได้บุญแบก
กัน
อันดาวด้วยกลาวเอ้ย
ได้ก็กัน
ตอนนี้ก็ระดม
กระสุนเนาะ
เออที่สี่
เช้ามัน
เดี๋ยวออกแต่หุ่น ตีห้าหุ่น
แน่
ที่อยู่ที่ยัง
เออให้แจ๊คใส่มั่งตาจ๋อง
เออใส่เลอะเจ้าวะ
จีแม่คำตะแกมแล้วให้จี มาแน่ตาเบิ้ล กูช่วยแกเคยรู้อ่ะอ่ะบืนมาเชียง
เนี่ย
เลยแอดตาเบิ้ลใด
เออเดี๋ยวก็แอร์จังวะมัดตะบะดัว
แอดตาเบิ้ลใด
เจ็ดบ่เจ็ดบ่คือหนาวเจ็ดแล้ว
เออมองแอดดัว
ตะบะดัวลัว
ฮะฮะนุหาได้ให้วะ แอดตาจ้องวะไอ้แม่มาสัตว์อู้ เลยแอดเจ้าไม่ตายฮะตัว
เออ
บึ้งสัตว์
แอร์ชนะตายไงวะด่าดัว
เอ้ยตาจ้องดิตัดตัวเองเลยเบียนี่
ลวงน่ะนี่คือแต่ทางห้องตัววันตัวเลย
ลูกแอ
อ๋อแล้วแอร์
กูไอ้วันโชยบุญมา
โอ้บุญตะสิบตัว
กล้วยไอ้ มามาตัดมาเลยมาแล้วตัดเบเลย
เฮ้ยของมาแล้วเขาไก่
เออมาเร็ว
เขาก็ต้องสามสี่ร้อย
มาเร็วขับมาเนี่ย
ตับ เน็ต ไอ้จะเซ็ตที่กู้ให้สี่ร้อยกว่า
อืมให้ก็เลยโอ้ยจีเบง ตู้ลุงตาจังไป
ไอ้ใบไอ้เจ้ามือรวยอย่างนี้
อี ไอ้เนาะ
บืนเกิน มือรวยท่านก็เออ ว่าไปเฮวกันไปเฮวกัน เนี่ยในบวนบนได้บนไหนอีตู้
เอ้ยกุยเรียกปังเจ้า
เฮ้ยก็อีกก็วีก็งานเหล่างานนี่มันเองก็เฮ้ย
ก็ได้แม่ตะกุย เปิ้นี่หัวก็ แดงจริงๆหัวก็ขาวจั่ว
แม่
จอยลงจอยลงมันเป็นอย่าง
เอา
หืมจอยลงก็สิเป็นอย่าง
จอยจอย ตะกี้อ้วนเดี๋ยวนี้จอยลงเลยใส่ต้องหูข้างเดียวเฉย ปานนั้นเลยสิไปฮอตทีบเดยออกไว้ก่อน
เขาใส่กันแซวอยู่ตุ่มหูครั้งเดียว
ตอนนั้น ตอนนั้นบอตอนนั้นมันกะมันทิมแล้วมันนั้นมันหักวังนี้หักวังนี้แล้ว อันนี้ลงได้อยู่ฮัดได้ให้ตอดอยู่ดอกบันเนี่ยเอาว่าสิมาเอามาใส่อีก ไปขึ้นไปเบิ่งก่อนอยู่ทางเฮือนล่ะอยู่ในกระเป๋ามันได้บ่
ไปฮอดประเทศนอกประเทศลาว
อืม หูก็ยานลงบักหู หูหูบักใหญ่นึงเอาอี แต่กระเป๋านี่ตะหลองนั่นนะ ไว้ก่อนเดี๋ยวหาใหม่มาใส่มาใส่
แต่ก็ว่าดูดู
จะเอาที่ ยอมผมก็บ่ทันได้ยอมอยู่ ยอมลงมาสีแดง แดงไม่แดง แดงสีแดง
คลิปผู้เฒ่าเว้าฟื้นกันเว้าพื้นกันก็เอาอัดไว้นะเป็น ก็เป็นความจำก็ได้ครับนะเอาไว้นะเอาไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวที่ไปหาถ่ายคลิปผู้เฒ่าเว้าพื้นกันให้ฟัง <laughs> แค่นี้นะครับผมให้พอกันคลิปหน้าคลิปใหม่เด้อ บ๊ายบาย